ว่าไงจ๊ะตาล
นี่เธอวันหยุดยาวเนี้ยเราไปเที่ยวต่างจังหวัดกันไหม
อืม ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะ ไปเที่ยวก็ไม่สนุก บางทีฝนตกอีกด้วย ไปเที่ยวก็คงลำบากน่าดูอ่ะ
อืมนั่นน่ะสิ งั้นเธอช่วยไปตรวจสอบลมฟ้าอากาศหน่อยสิถ้าท้องฟ้าโปร่งเราจะได้ไปเที่ยวกัน
อืม ได้ได้ได้ เดี๋ยวฉันลองไปตรวจสอบข้อมูลก่อนแล้วกันนะ แล้วฉันจะโทรบอกอีกครั้งเนาะ
โอเค
จ้าจ้าแล้วเดี๋ยวเจอกัน สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ก่อนจะไปเที่ยวนะคะ เรามาทำความรู้จักกับลมฟ้าอากาศอย่างถ่องแท้ดีกว่าค่ะ เคยได้ยินคำเหล่านี้ไหมคะ ท้องฟ้ามีเมฆมาก มีเมฆบางส่วน ฝนกระจายเป็นแห่งๆ ทะเลมีคลื่นเล็กน้อย คำเหล่านี้นะคะ เรามักได้ยินเวลาเราฟังการพยากรณ์อากาศค่ะ โดยข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับสภาวะอากาศที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานั้น จะช่วยให้เราระวังป้องกันภัยจากพายุ น้ำท่วม และดินถล่ม อีกทั้งยังช่วยในการวางแผนการเพาะปลูกในช่วงเวลาต่างๆ ตลอดจนถึงการท่องเที่ยวค่ะ แล้วเคยสงสัยไหมคะ ว่าการคาดหมายหรือการพยากรณ์สภาวะอากาศล่วงหน้านั้น เขาทำกันอย่างไร เราไปค้นหาคำตอบกันค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะพี่อนุภาพ
สวัสดีครับ
อยากให้พี่ช่วยให้ข้อมูลเกี่ยวกับลมฟ้าอากาศค่ะ การพยากรณ์อากาศ การตรวจอากาศในแบบต่างๆ มีลักษณะอะไรยังไงบ้างคะ
ครับ ก็เอ่อเริ่มต้นเราอธิบายเรื่อง ลมฟ้าอากาศก่อนแล้วกันนะครับลมฟ้าอากาศเนี่ยก็คือความหมายก็คือสภาพ ภูมิอากาศในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับก็จะเป็นในช่วงเวลาสั้นๆซึ่ง ปกติแล้วคำว่าลมฟ้าอากาศเนี่ย มันก็จะถูกพูดในอีกแบบหนึ่งก็คือคำว่าภูมิอากาศนะครับซึ่งคำว่าภูมิอากาศเนี่ยก็จะมีความหมายคล้ายๆกันแต่เพียงแต่ว่าภูมิอากาศเนี่ยจะเป็นเรื่องของการเก็บข้อมูลของสภาพภูมิอากาศในระยะเวลาที่ยาวนานในสถานที่ใดๆหนึ่งๆความว่ายาวนานเนี่ยก็ประมาณสัก สามสิบถึงสามสิบห้า ปีเป็นต้นไป นะครับแต่ถ้าพูดถึงลมฟ้าอากาศเนี่ยก็จะเป็นในเรื่องของสภาพภูมิอากาศในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งณที่ใดที่หนึ่งเท่านั้นนะครับ ทีนี้ ลมฟ้าอากาศเนี่ย มันก็จะถูกนำไปสู่ในเรื่องของการพยากรณ์อากาศนะครับการพยากรณ์อากาศก็คือการคาดหมายสภาพภูมิอากาศล่วงหน้านะครับโดย ใช้วิธีการเก็บข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยานะครับซึ่งก็คือในเรื่องของการเก็บข้อมูลในเรื่องของอุณหภูมิเรื่องของลมเรื่องของความดัน เรื่องของความชื้นสัมผัสเรื่องของเมฆเรื่องของทัศนวิสัยอะไรพวกนี้ฮะต่างๆนานาทั้งหมดข้อมูลทั้งหมดเนี่ยนะฮะก็จะถูกนำมารวมแล้วก็ประยุกต์แล้วก็วิเคราะห์ออกมาโดยกรมอุตุนิยมวิทยานะครับออกมาเป็นข้อมูลเพื่อใช้ในการพยากรณ์อากาศทำให้เราทราบว่า ภายในหนึ่งวันสองวันสามวันหรือแม้แต่ประมาณเป็นเดือนๆ
ค่ะ
เราก็สามารถที่จะทราบได้ว่าในอนาคตได้ว่าสภาพภูมิอากาศจะเป็นยังไง ครับซึ่ง
อืม
ข้อมูลในเรื่องของสภาพภูมิอากาศเนี่ยก็จะถูกนำมาใช้ได้หลายอย่างนะครับในแง่ของ ที่ใกล้ตัวเราก็ในเรื่องของการเดินทางใช่ไหมครับในเรื่องของการวางแผนการเดินทาง
อ๋อค่ะ
ถ้าในแง่ของการทำการเกษตรก็จะถูก นำไปใช้ในเรื่องของการวางแผนการปลูกพืชต่างๆนะครับ
ค่ะ
หรือแม้แต่ในเรื่องของการอุตสาหกรรมในเรื่องของการ อุณหภูมิเรื่องของ ความรู้ทางภูมิอากาศเนี่ยก็จะถูกนำไปใช้ คาดหมายด้วยก็จะเป็นประโยชน์กับหลายๆอย่างนะฮะ
ค่ะค่ะพี่อนุภาพคะการตรวจอากาศเนี่ยมันเป็นยังไงคะ
ครับ การตรวจอากาศนะครับก็คือ เป็นการเก็บข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยานั่นเองนะครับซึ่ง กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยได้ จำแนกเรื่องของการตรวจอากาศได้ออกเป็นสามแบบนะครับ แบบแรกก็คือการตรวจอากาศชั้นพื้นผิวดินนะครับแบบที่สองก็คือการตรวจอากาศชั้นบน นะครับแบบที่สามก็คือการตรวจอากาศแบบพิเศษนะครับ สำหรับการตรวจอากาศแบบแรกก็คือการตรวจอากาศบนพื้นผิวดินเนี่ยนะครับก็จะเป็นการ ตรวจอากาศโดยใช้เครื่องมืออย่างง่ายๆที่เรารู้จักกันดีอยู่หรือแม้แต่เครื่องมือบางอย่างที่เราเคยเห็นแต่ว่าเราอาจจะไม่ทราบว่ามันคืออะไรนะครับ
ค่ะ
อาทิเช่นก็เทอร์โมมิเตอร์นะครับ เครื่องมือวัดความชื้นสัมผัสนะครับหรือว่าเทอร์โมมิเตอร์ตุ้มเปียกตุ้มแห้งหรือที่เรียกว่าไซโครมิเตอร์นะครับ
ค่ะ
เรื่องของการวัดความเร็วลม นะครับเรื่องของการวัดปริมาณน้ำฝน นะครับความชื้น
ค่ะ
ความกดอากาศนะครับซึ่งอันนี้ก็จะเป็นข้อมูลบนพื้นผิวดินที่เราสามารถที่จะเก็บได้นะครับทีนี้ ข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยาที่ที่เหนือจากพื้นผิวดินขึ้นไปเนี่ยมันก็จะถูก ไปอยู่ในเรื่องของกลุ่มที่สองก็คือการตรวจอากาศชั้นบน นะครับ
ค่ะ
ทาง อุตุนิยมวิทยาแล้วเนี่ยการตรวจอากาศชั้นบนก็คือการตรวจในชั้นโทโพสเฟียร์ซึ่งก็คือจากพื้นดินสูงขึ้นไปประมาณ สิบถึงยี่สิบ เมตรนะครับ
อืม
วิธีการตรวจอากาศชั้นบนเนี่ยเราก็จะใช้คล้ายๆกับบอลลูนการตรวจอากาศ นะครับแล้วก็มีลักษณะของเครื่อง วิทยุส่งสัญญาณเนี่ยนะครับที่จะติดไปกับบอลลูนแล้วก็จะลอยขึ้นไปนะครับ
อืม
ทีนี้การลอยขึ้นไปของบอลลูนเนี่ยมันก็จะอยู่ในชั้นโทโพสเฟียร์ซึ่งก็ประมาณสูงจากพื้นดินประมาณ สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรนะครับข้อมูลที่เก็บเนี่ยก็จะประมาณสัก อยู่ในระยะชั้นนี้ข้อมูลที่เก็บก็จะเป็นพวกเรื่องของความชื้นความเร็วลม อุณหภูมินะครับซึ่งข้อมูลพวกนี้เนี่ยก็จะอยู่ชั้นบนซึ่งเกินความสามารถของมนุษย์ที่เราจะไปเก็บได้นะฮะ
ค่ะ
สุดท้ายก็จะเป็นเรื่องของการเก็บ ข้อมูลเรื่องของอากาศเนี่ยก็คือจากผ่านเรื่องเครื่องของการตรวจอากาศแบบพิเศษนะครับก็จะมีเท่าที่รู้เนี่ยก็จะมีอยู่สองอย่างนะฮะอย่างแรกก็คือเรื่องของเรดาร์ตรวจอากาศนะครับซึ่งเรดาร์ตรวจอากาศเนี่ยก็จะเน้นในเรื่องของการวัดเรื่องของ พายุ นะครับเรื่องของปริมาณฝนนะครับโดยเรดาร์ตรวจอากาศเนี่ยก็จะมีความสามารถในการที่จะตรวจอากาศเนี่ย แตกต่างกันไปนะครับโดยขึ้นอยู่กับระยะทาง นะครับเช่นเรดาร์ตรวจอากาศแบบหนึ่งจะสามารถตรวจได้ในวงจรที่จะรับได้ประมาณหนึ่งร้อยกิโลเมตร
หนึ่งร้อยกิโลเมตร
ใช่ครับเรดาร์อีกแบบหนึ่งก็จะสามารถที่จะตรวจได้ในลักษณะที่ไกลขึ้นไปอีกหน่อยก็คือประมาณสักสองร้อยกิโลเมตรและแบบสุดท้ายก็จะเป็นเรดาร์ตรวจอากาศที่ประมาณสามร้อยกิโลเมตรเป็นต้นไปการตรวจอากาศพิเศษอีกอันหนึ่งนะครับก็คือเรื่องของดาวเทียม
อืม
นะครับ ซึ่งประเทศไทยเนี่ยเราก็ใช้ดาวเทียมในการตรวจสภาพภูมิอากาศเหมือนกันนะครับ ข้อมูลจากดาวเทียมเนี่ยก็จะเป็นการถ่ายภาพจากนอกโลกในระยะเวลาที่ซ้ำๆกันนะครับข้อมูลที่ได้เนี่ยจะถูก ส่งมาที่โลกแล้วก็ถูกให้กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยไปวิเคราะห์อีกครั้งหนึ่งนะครับ
อืม
ดาวเทียมที่ใช้ในการ ตรวจสภาพ ทางภูมิอากาศของบ้านเราเนี่ยก็จะมีสองแบบนะครับชนิดแรกนะครับก็จะเป็นเรื่องของดาวเทียมที่เรียกว่าวงโคจรค้างฟ้านะครับซึ่งดาวเทียมตัวนี้เนี่ยจะถูกส่งไปจากโลกนะครับแล้วก็จะมีความไกล
ค่ะ
ระหว่างดาวเทียมกับโลกเนี่ยประมาณ สามหมื่นแปดพัน กิโลเมตรนะครับวิธีการถ่ายภาพของเขาเนี่ย เขาก็จะถ่ายบนพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งในจุดเดียวกันนะครับ คล้ายๆกับว่าเมื่อโลกหมุนตัวเองเนี่ยนะครับตัวดาวเทียมอันนี้เนี่ยก็จะโคจรรอบๆไป ครับ
ก็จะหมุนไปพร้อมกับโลก
ใช่ก็จะหมุนไปพร้อมกับโลกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยภาพที่ถ่ายบนพื้นโลกเนี่ยก็จะเป็นภาพพื้นที่เดียวกันตลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็เรียกว่า วันหนึ่งเนี่ยก็ดาวเทียมอันนี้ก็จะหมุนโคจรรอบโลกได้หนึ่งครั้งนะครับส่วนอีกชนิดหนึ่งเรียกว่าวงโคจรอีกอีกแบบหนึ่งเนี่ยเรียกว่าดาวเทียมโคจรใกล้ขั้วโลกนะครับซึ่งจะเป็นดาวเทียมที่
ค่ะ
คืออย่างแรกเนี่ยนะฮะจะเป็นการโคจรตามเส้นศูนย์สูตรตามนี้นะครับแต่ถ้าเป็นแบบที่สองเนี่ยโคจรใกล้โลกก็จะเป็นโคจรตามนี้
ค่ะ
โคจรจากขั้วโลกเหนือมาขั้วโลกใต้ตามนี้นะครับซึ่งระยะห่างของดาวเทียมเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณแปดร้อยห้าสิบกิโลเมตร
อืมค่ะ
ห่างจากพื้นพื้นดินพื้นโลกเนี่ยนะครับแปดร้อยห้าสิบกิโลเมตรนะครับแล้วก็วันหนึ่งเนี่ยตัวดาวเทียมเนี่ยก็จะสามารถหมุนโคจรรอบโลกเนี่ยได้ถึงสิบสี่รอบ
อื
นะครับแล้วก็ถ่ายภาพมาได้เนี่ยประมาณสักสี่ครั้งต่อหนึ่งวัน
ม
นะครับ
ค่ะ ค่ะ พี่อนุภาคคะการพยากรณ์อากาศเนี่ยมีองค์ประกอบอะไรบ้างคะ
ครับ ครับองค์ประกอบในการที่จะพยากรณ์อากาศได้เนี่ยนะครับ กรมอุตุนิยมวิทยาเนี่ยกำหนดไว้สามองค์ประกอบหลักๆนะครับอย่างที่หนึ่งก็คือในเรื่องของความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ
อืม
นะครับอย่างที่สองก็คือเรื่องของ ข้อมูลของสภาพภูมิอากาศ นั้นๆนะครับอย่างที่สามก็คือทักษะในการที่จะนำข้อมูลอันที่หนึ่งและอันที่สองมาผสมรวมกันแล้วก็วิเคราะห์ออกมาเป็นข้อมูลทางด้านการพยากรณ์อากาศนะครับถ้ามีองค์ประกอบครบทั้งสามอย่างนี้ เราก็สามารถที่จะพยากรณ์อากาศได้บนพื้นฐานของ ความเป็นจริงและก็น่าเชื่อถือได้มากขึ้น สนามอุตุนิยมวิทยาเนี่ย ถ้าเรียก อย่างที่เราน่าจะเรียกกันนะก็คือน่าจะเป็น พื้นที่ในการที่จะเก็บข้อมูล ทางอุตุนิยมวิทยานะครับ ถ้าในทางอุตุนิยมวิทยาแล้วเนี่ยสนามอุตุนิยมวิทยาก็น่าจะเป็นเป็นพื้นที่ของสถานี อุตุนิยมวิทยาที่กระจายอยู่ทั่วทุกแห่งของประเทศไทยนะครับในพื้นที่ดังกล่าวที่ว่าเนี่ยหรือที่เรียกว่าสนามอุตุนิยมวิทยาเนี่ยนะครับก็จะประกอบไปด้วย อุปกรณ์ในการเก็บข้อมูล สภาพภูมิอากาศต่างๆนะครับเช่น ข้อมูลของการวัดปริมาณน้ำฝน ความชื้น หมอกความชื้นสัมผัส อุณหภูมิความดันอะไรพวกนี้นะฮะเทอร์โมมิเตอร์ก็คงจะเป็นเรื่องของ อุปกรณ์ในการที่ใช้วัด อุณหภูมินะครับอุณหภูมิบนพื้นดินนะครับซึ่งมันจะใกล้เคียงกับตัวไซโครมิเตอร์นะครับไซโครมิเตอร์นี่ก็คือ เป็นอุปกรณ์ในการวัดความชื้นสัมผัส
ค่ะ
นะครับซึ่งความชื้นสัมผัส นี่ก็คือ ปริมาณไอน้ำที่อยู่ในบรรยากาศของเรานะครับ ความชื้นสัมพัทธ์เนี่ยอย่างที่บอกไปก็คือว่าเป็นปริมาณร้อยละไอน้ำที่ปรากฏที่มันอยู่บนอากาศนะครับ หน่วยในการวัดเนี่ยก็จะเป็น เปอร์เซ็นต์ นะครับ ความชื้นสัมพัทธ์เนี่ยเนื่องจากว่าประเทศประเทศเราเนี่ยมันอยู่ในเขตร้อนชื้นนะครับอยู่อยู่ใกล้เส้นศูนย์สูตรเพราะฉะนั้นเนี่ยความชื้นสัมพัทธ์เนี่ยก็จะมีปริมาณมากในฤดูหนาวหรือฤดูร้อนก็จะมีปริมาณความชื้นสัมพัทธ์น้อยกว่า ในฤดูฝน นะครับหรือ ปริมาณความชื้นสัมพัทธ์ในภาคตะวันออกเฉียงเหนือหรือภาคเหนือก็จะมีน้อยกว่า ในบริเวณ ภาคที่ติดกับภาคใต้ติดกับทะเลเช่นภาคใต้หรือภาคตะวันออกอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืมค่ะ
ก็คืออธิบายง่ายๆคือว่าเป็นปริมาณไอน้ำที่อยู่ในบรรยากาศนั่นเองนะครับ
ค่ะ
ซึ่งไอตัวข้อมูลของความชื้นสัมพัทธ์เนี่ยก็จะถูกนำไปใช้ประโยชน์ในเรื่องของการพยากรณ์อากาศอันที่หนึ่งอันที่สองก็เรื่องของการ วางแผนเรื่องของการทำการเกษตรนะครับเพราะว่าปริมาณความชื้นสัมพัทธ์เนี่ยก็จะมีส่วนในเรื่องของการออกดอกผลผลิตอะไรแบบนี้ต่างๆเป็นต้น
อื
นะครับ
ม
เรื่องของการ การทำอุตสาหกรรมก็มีส่วนเพราะว่าในเรื่องของความชื้นอาจจะเป็นตัวปัจจัยหนึ่งในการทำให้อุปกรณ์อะไรบางอย่าง มีความที่มันจะ เกิดสนิมอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
อ๋อ
ก็จะถูกนำไปใช้ในการ วางแผนในเรื่องของการจัดตั้งโรงงานอะไรอย่างนี้เป็นต้นครับ
ค่ะ วันนี้ได้เรียนรู้เรื่องราวของลมฟ้าอากาศอย่างละเอียด และได้ข้อมูลเกี่ยวกับการตรวจวัดอากาศอีกหลายชนิดเลยค่ะ คุณผู้ชมคะ ประเทศไทยอยู่ในเขตร้อนชื้น เราสังเกตได้จากอุณหภูมิอากาศและฟ้าฝนค่ะ ซึ่งเป็นตัวกำหนดว่าเนี่ยคือเขตร้อนชื้น เราอยู่ภายใต้อิทธิพลของลมมรสุมสองฤดู ลมมรสุมตะวันออกเฉียงใต้ พัดมาจากแถบมหาสมุทรอินเดีย เรียกว่าฤดูฝน ลมมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือ พัดมาจากประเทศจีน เรียกว่าฤดูหนาวค่ะ ถ้าเข้าฤดูร้อนแล้วฝนตกก็จะเป็นฝนที่เกิดจากอากาศลอยตัว แต่ถ้าฝนตกในฤดูฝน ซึ่งตรงตามธรรมชาติอยู่แล้ว ก็จะมีทั้งแบบที่เกิดจากอากาศลอยตัวแบบฝนปะทะภูเขา และแบบพายุดีเปรสชันค่ะ ซึ่งเหมาะกับประเทศเกษตรกรรมอย่างประเทศไทยค่ะ ถ้าพูดให้สั้นๆ กระชับ เข้าใจแจ่มแจ้ง คำว่าลมฟ้าอากาศก็จะหมายถึงสภาวะอากาศที่เกิดขึ้นในช่วงใดช่วงหนึ่งของพื้นที่ใดพื้นที่หนึ่งค่ะ
ช่วงรู้เพิ่มเสริมสาระ
ปกติแล้วการถ่ายภาพจากดาวเทียมอะค่ะที่ถ่ายมายังโลกเนี่ยมันถ่ายอะไรบ้างอะคะ
ครับ ครับก็เนื่องจากว่าตัวดาวเทียมใช่ไหมครับมันโคจรอยู่ นอกโลกรอบโลกเราใช่ไหมครับภาพที่ถ่ายเนี่ยก็เป็นภาพที่ ถ่ายจากนอกโลกนะครับ สิ่งที่ภาพ เราเราจะได้เห็นภาพดาวเทียมมาเนี่ยก็คือเรื่องของการก่อตัวของก้อนเมฆใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นภาพก่อตัวของก้อนเมฆหรือสภาพเมฆที่มันปกคลุมบนบนโลกใบนี้เนี่ยมันก็สามารถจะเป็นข้อมูลในการที่จะใช้ในการประกอบการพิจารณาในเรื่องของการพยากรณ์อากาศได้
อยากให้พี่อนุภาพช่วยสรุปถึงข้อมูลเกี่ยวกับลมฟ้าอากาศค่ะ เกี่ยวกับประโยชน์ต่างๆค่ะ
ครับก็ ลมฟ้าอากาศนะครับก็ จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องของการศึกษาสภาพภูมิอากาศนะครับในช่วงเวลาใดเวลาหนึ่งนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยลมฟ้าอากาศอาจจะไม่ได้เกี่ยวข้อง ในเรื่องของการพยากรณ์อากาศโดยตรงนะครับจริงๆแล้ว ลมฟ้าอากาศมันเป็นเรื่องที่พวกเราทุกคนก็ได้ เจอกันอยู่ตลอดนะครับนั่นก็คือเรื่องของสภาพภูมิอากาศที่เราได้ประสบกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ยนะครับ ก็เรื่องของ ความร้อนความชื้นความหนาวนะครับปริมาณฝนอะไรต่างๆก็เป็นสิ่งที่เรา ได้เจอกันอยู่นะครับทีนี้ในเรื่องของการที่เราจะ นำข้อมูลเรื่องของความร้อนความชื้นอุณหภูมิอะไรต่างๆเนี่ยนำมาใช้ได้เนี่ยมันก็จะต้องผ่านการวิเคราะห์ข้อมูลโดยกรมอุตุนิยมวิทยามาก่อนนะครับ ก็ทำให้เป็นเรื่องของการนำข้อมูลดังกล่าวเนี่ยนะครับมาถูกถ่ายทอดในเรื่องของการพยากรณ์อากาศนั่นเองนะครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่อนุภาพมากเลยนะคะ ที่ให้ข้อมูลในเรื่องลมฟ้าอากาศในวันนี้
ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ จะเห็นแล้วว่าลมฟ้าอากาศในเมืองไทย ซึ่งเป็นเขตร้อนชื้นเป็นอย่างไร แต่สถานการณ์ปัจจุบันมีภาวะโลกร้อนเกิดขึ้นอย่างทั่วโลก ฉะนั้นลมฟ้าอากาศในเมืองไทยก็อาจมีการเปลี่ยนแปลงตามสภาพลมฟ้าอากาศของโลกด้วยเช่นเดียวกันค่ะ เราจะเห็นได้ว่าบางฤดูกลับไม่เป็นไปตามฤดูที่ควรจะเป็น เช่น ในฤดูร้อนบางทีก็มีฝนตก มีพายุ ฤดูหนาวบางทีก็ร้อนจ้าจนเกินไป ฤดูฝนบางทีก็ร้อนจัดเกินจนแทบจะทนไม่ไหว แต่สิ่งหนึ่งที่เราทำได้ก็คือ การเรียนรู้ลมฟ้าอากาศที่เกิดขึ้นในทุกฤดูทุกสถานการณ์ แล้วปรับตัวให้เข้ากับลมฟ้าอากาศที่เกิดขึ้นค่ะ รวมทั้งการลดภาวะโลกร้อนก็จะช่วยให้สถานการณ์ต่างๆที่เลวร้ายอาจจะทุเลาลงได้ค่ะ และพบกับรายการดีๆ โดยสถาบันส่งเสริมการสอนวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี สสวท ได้ใหม่ รายการที่จะทำให้คุณคิดแบบเป็นวิทยาศาสตร์ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ